สวัสดีครับจากช่อง GPU Channel นะครับวันนี้ ก็จะมาเปลี่ยนนะครับ Thermal Pad การ์ดจอ MSI นะครับ Radeon RX 5700 นะครับผมซึ่งตัวนี้นะครับลูกค้าได้แจ้งว่า อุณหภูมิสูงนะครับ ซึ่งก็ได้หมดประกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก่อนที่ เราจะมาทำการเปลี่ยน Thermal Pad นะครับเราก็มาตรวจเช็คอุณหภูมิกันก่อนนะครับว่า อุณหภูมิก่อนเปลี่ยนนะครับอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ หลังจากที่เราได้ test นะครับโดยใช้โปรแกรม MSI Combustor นะครับ ประมาณ 5 นาทีนะครับ อุณหภูมิของ ชิป GPU นะครับจะอยู่ที่ 75 องศานะครับส่วน อุณหภูมิของ Memory นะครับก็อยู่ที่ 78 ถึง 85 องศากันเลยทีเดียวนะครับผม เรามาดูกันว่าหลังจากที่เราได้ทำการเปลี่ยนนะครับซิลิโคน กับ Thermal Pad นะครับ ไปแล้วอุณหภูมิจะลดลงได้ กี่องศานะครับเดี๋ยวเรามาทำการเปลี่ยน Thermal Pad กันนะครับผม ดูจากลักษณะแล้วนะครับ ซิลิโคนค่อนข้างที่จะแห้งนะครับผม แล้วก็ Thermal Pad ของเขาเนี่ย รู้สึกว่าสารนำความร้อนนะครับรู้สึกว่าจะละลายออกมานะครับเป็นคราบน้ำมันเยิ้มกันเลยทีเดียวนะครับ ก็อายุการใช้งาน จากการสอบถามลูกค้านะครับก็ น่าจะเป็นปีๆนะครับผมซึ่งได้หมดประกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็ ทำความสะอาดพื้นผิวกันนะครับผม โดยใช้กระดาษทิชชู่ค่อยๆเช็ดนะครับ สำหรับท่านที่ จะรื้อมาเปลี่ยน Thermal Pad เองนะครับ ก็ ที่สำคัญนะครับก็ควรที่จะระมัดระวังนะครับ พวก C พวก R นะครับ ตามรูน็อตต่างๆนะครับ พยายามขันเนี่ยอย่าให้ไขควงนะครับฉลับไปโดนนะครับ ซึ่ง ฉลับไปโดนเนี่ยอาจจะทำให้การ์ดจอของเราเนี่ยเปิดไม่ติดกันได้นะครับผม ตัวนี้มี Thermal Pad ด้านใต้ด้วยนะครับผม ก็ ทางร้านก็จะได้ทำความสะอาดด้านล่างให้ด้วยนะครับ มีคราบฝุ่น เยอะเลยนะครับผม หลังจากที่เราได้ทำความสะอาดนะครับ ตัวบอร์ด ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเป็นที่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะมาวัดขนาด Thermal Pad กันนะครับผม โดยการวัด Thermal Pad เนี่ยสามารถ ใช้ไม้บรรทัดหรือว่าเวอร์เนียนะครับ วัดได้นะครับ ขนาดความหนา ว่ากี่มิลกี่มิลนะครับ ส่วนทางร้านของเรานะครับ ก็ได้มีตัวอย่าง ของ Thermal Pad นะครับทุกไซส์เลยนะครับผมตั้งแต่ 0.5 จนถึง 3 มิลนะครับผม ซึ่ง ทางร้านเราก็ เอาตัว แต่ละมิลเนี่ยมาเทียบกับของจริงเลยนะครับผมว่ามีความหนาอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ จาก การประเมินด้วยสายตาแล้วนะครับ ตัวนี้น่าจะมีความหนาอยู่ที่ 1 มิลถึง 1.5 มิลนะครับ เราลองเอาความหนาที่ 1.5 มิลมาลองเทียบก่อนนะครับว่ามันเท่ากันหรือเปล่า เราก็เอามาแนบ ใกล้ๆเลยนะครับว่า มันเท่ากันไหมนะครับ เท่ากันนะครับผมเท่ากับขนาด 1.5 มิลนะครับของยี่ห้อ Gelid นั่นเองนะครับผม แต่ละยี่ห้อนะครับของ Thermal Pad นะครับจะมี ขนาดความหนาไม่เท่ากันนะครับผม สำหรับ ท่านที่จะซื้อมาเปลี่ยนเองนะครับก็ต้อง คำนวณ ความหนาของ Thermal Pad ไว้ด้วยนะครับเพราะว่าแต่ละยี่ห้อไม่เท่ากันนั่นเองนะครับผม เมื่อเราได้ทราบขนาด Thermal Pad กันแล้วนะครับผมต่อไปเราก็จะมาทำการตัด Thermal Pad กันนะครับ ก็ Thermal Pad นะครับเราใช้ของ G-Lit นะครับตัวนี้จะเป็น 13 วัตต์นะครับ ลูกค้าแจ้งมาว่าตัวนี้นะครับใช้เล่นเกมครับผมก็ 13 วัตต์ก็น่าจะอยู่นะครับผมสำหรับที่ท่านที่นำไปขุดนะครับก็แนะนำให้ใช้ 15 วัตต์ขึ้นไปนะครับผม ก็ง่ายๆเลยครับก็ใช้ ไม้บรรทัดนะครับ วัดนะครับ ความกว้างความยาวนะครับ ให้ครอบคลุมเม็ดแรมนะครับ ตัวนี้ จะอยู่ที่ ประมาณ 5 เซนนะครับผม ส่วนด้านนี้ก็ประมาณ 1.4 ถึง 1.5 นะครับผมเรามาทำการตัด Thermal Pad กันครับ
แล้วอันนี้ก็ให้ดูแล้ว
ครับพี่ หลังจากที่เราได้ทำความสะอาดนะครับ ตัวซิงค์แล้วก็ตัวบอร์ด เป็นที่เรียบร้อยแล้วต่อไปเราก็จะมาทำการวางนะครับ Thermal Pad ที่เรา ตัดไว้นะครับ ลงบนตัวแรมกันนะครับผม เมื่อวาง thermal pad นะครับบนลงเม็ดแรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อย่าลืมเด็ดขาดนะครับสติกเกอร์ที่แปะ อีกด้านหนึ่งของ thermal pad นะครับ ลูกค้าบางคนนะครับส่งการ์ดจอมาให้เราซ่อมเนี่ยก็ยังมีพลาสติกนะครับติดอยู่ก็มีนะครับผมอย่าลืมเป็นอันขาดนะครับมิฉะนั้นนะครับ ก็ การระบายความร้อน จะไม่เต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นการทาซิลิโคนนะครับ ซึ่งทางร้านของเรานะครับ ได้ใช้เป็นยี่ห้อ Kingpin นะครับตอนนี้ ก็ ค่อยๆบีบใส่นะครับไม่ต้องใส่เยอะนะครับใส่ให้พอดีพอดีแล้วก็ใช้ไม้ไอติมนะครับค่อยๆปาดผิวให้เรียบนะครับ ส่วนที่เหลือ นะครับเราก็ มาทำการ ปาดลงตรงตัวซิงค์ได้เลยนะครับผม ขั้นตอนนี้ก็ค่อยๆวางลงไปนะครับผม วางให้ตรงรูน็อตนะครับผม การขันน็อตนะครับในส่วนของตัวชิปนะครับ เราก็ ยังไม่ต้องขันแน่นนะครับค่อยๆขัน ให้ครบทั้ง4ด้านนะครับ ขันให้สุดนะครับไม่ต้องขันแรงนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะมา กดให้สุดทีเดียวเลยนะครับผมโดยไล่ทีละคู่นะครับ เราไล่ทีละคู่แบบนี้นะครับ เราไล่ทีละคู่แบบนี้ครับผม เพื่ออะไรก็เพื่อที่จะ ไม่ให้น้ำหนักนะครับของตัวน็อตเนี่ยกดไปด้านใดด้านหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเราขันด้านเดียวนะครับแน่นๆเนี่ยอาจจะทำให้ตัวกระจกที่ติดอยู่บนตัวชิปเนี่ยแตกได้นะครับผม หลังจากที่เราได้เปลี่ยน Thermal Pad นะครับกับซิลิโคนนะครับเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็มา test กันต่อนะครับผมว่า หลังจากเปลี่ยนไปแล้วเนี่ยอุณหภูมิจะลดได้กี่องศานะครับผมโดยใช้โปรแกรม MSI Combustor เหมือนเดิมนะครับ หลังจากที่เราได้ test นะครับเป็นเวลา กว่า 5 นาทีกว่านะครับผม หลังจากที่ เปลี่ยน Thermal Pad กับซิลิโคนไปแล้วนะครับอุณหภูมิของ GPU นั้นจะอยู่ที่ 65 องศานะครับส่วนอุณหภูมิของ Memory นะครับจะอยู่ที่ ราวๆ 68 องศานะครับผมก็ถือได้ว่า ลดลงเป็น 10 องศาเลยทีเดียวนะครับโดยทั้งที่ GPU แล้วก็ Memory นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนะครับการเปลี่ยน Thermal Pad นะครับของการ์ดจอ MSI Radeon RX 5700 ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับช่อง GPU Channel สวัสดีครับ